เอ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะจันจังกำลังมองหาฝาท่อโปเกมอนเจอแล้วนี่ไง ว้าว ทุกคน น่ารักมาก ๆ เลย ดูสิ ดูสิเขาทาสีแบบนี้นะ อุ้ยมีวันริกกี้พิกาจูโคดักเฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะอุตส่าห์ตามหาตั้งนานเจอแล้วค่ะ จ้า
ฮัลโหลทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีมินาโตะมิไร Station แล้ว เป็นสถานีที่อยู่ในโยโกฮาม่านั่นเอง และถ้าทุกคนสังเกตเห็นด้านหลังเจนนะคะ นี่เป็นภาพแอนิเมชันของโปเกมอนนั่นเอง เรียกว่าน่ารักและสวยมากๆ แต่ว่านอกจากที่จะมีอยู่ที่นี่เนี่ยเรายังมีอยู่ทั่วโยโกฮาม่าเลย และแน่นอนว่าเราอยู่ที่สถานีมินาโตะมิไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องเข้าไปดูข้างในกันว่าน่ารักขนาดไหน ไปกันเลยดีกว่า นี่ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป้ายมินาโตะมิไรแล้วเป็นป้ายที่อยู่ในสถานีนะคะ เรียกว่าลวดลายน่ารักมาก นี่นี่เห็นมาและนอกจากป้ายแล้ว ก็ยังมีเสาอีกด้วยมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว นี่ เสาเป็นลวดลายแล้วก็ที่พื้นด้วยมีลวดลายเรียกว่า นอกจากในเมืองโยโกฮาม่าแล้วเราก็ยังมีลวดลายที่ในสถานีด้วยน่ารักมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนภายในสถานีน่ารักใช่ไหมอย่างที่เจนบอกเลยว่าทั้งนอกและในสถานีมินาโตะมิไรเนี่ยเรียกว่าน่ารักมากเลย นอกจากสถานีก็คือทั้งโยโกฮาม่าเลย ส่วนตัวรู้สึกว่าน่ารักมากๆรู้สึกเห็นถึง detail ต่างๆ ความน่ารักของงานนี้มากๆเลย ยังไงก็ไปเจอกันใหม่นะคะ
ทุกคน นั่นอะไรอ่ะ ว้าว การ์ดโปเกมอนยักษ์ค่ะ โอ้โห ท่าทางน่าจะใหญ่น่าดูเลยนะคะเนี่ย ว้าว มีคนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยค่ะ ถ้าเราเดินมาทางนี้นะคะทุกคนเราจะพบกับของ rare ทั้งหลายค่ะ โปเกมอนในตำนานนั่นเอง ว้าวอุ้ยตัวนี้ชอบมากชอบมาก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 นะคะ ลูเกียนั่นเองค่ะทุกคน เท่ใช่ไหมล่ะ และนี่ก็ยังมี โอ้โห อันนี้ก็ชอบเหมือนกันค่ะ โฮโอนั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักแน่นอนค่ะ มิวทู ว้าว สวยจังเลยอ่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เดินผ่านมาชอบตัวไหนกันบ้าง ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะเขาเรียกว่า Art Walk นั่นเองค่ะทุกคน เย้ ซึ่ง Art Walk เนี่ยนะคะก็คือแหล่งรวมภาพวาดการ์ดโปเกมอนนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจะจัดที่ โยโกฮาม่านะคะ วันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ ทุกคนมาดูกันให้ได้นะคะ และที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้คือโปเกมอนในตำนาน และยังมีอีกหลากหลายที่เลยค่ะ ที่รวบรวมการ์ดโปเกมอนไว้นะคะ